สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำโทร 02-348-3333-5 พลตำรวจโททิติแสงสว่างผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้รับการประสานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งหมายจับและตำหนิรูปพรรณผู้ต้องหาที่เกี่ยวข้องกับคดีตากใบเพื่อประสานการติดตามจับกุมตัว จึงได้สั่งการให้พลตำรวจตรีนพสินภูสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พร้อมชุดสืบสวนจากกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 2 ส่วนที่กำลังกับกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 4และสืบกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 7 นำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเป้าหมายตามหมายศาลจำนวน 3 จุด จุดแรกนำกำลังพร้อมหมายค้นจากศาลอาญาลงวันที่ 6 ตุลาคมค้นบ้านเลขที่ 183 ถนนสงประภาแขวงศรีกันเขตดอนเมืองกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นบ้านพักของร้อยโทวิษณุกรผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีลงวันที่ 3 ตุลาคม 2567 ในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นจากการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องหาอยู่ภายในบ้านพักหลังดังกล่าว จุดที่ 2 ชุดสืบสวนนำกำลังพร้อมหมายค้นศาลอาญาพระโขนงลงวันที่ 6 ตุลาคมเข้าค้นบ้านเลขที่ 46 ถนนรามคำแหงแขวงอ่อนนุชเขตสวนหลวงจังหวัดกรุงเทพ ซึ่งเป็นบ้านพักของนายศิวะผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนราธิวาสลงวันที่ 12 กันยายน 2567 เป็นอดีตรองผู้อำนวยการกองอำนวยการส่งเสริมสร้างสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้และเป็นรองปลัดกระทรวงมหาดไทยและนายวิชมในขณะนั้นเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส จากการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องหาอยู่ภายในบ้าน จุดสุดท้ายชุดสืบสวนกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล 7 นำกำลังพร้อมหมายค้นศาลอาญา ลงวันที่ 6 ตุลาคม 2567 ค้นบ้านเลขที่ 78 แขวงสาราธรรมศัพท์ เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร เป็นบ้านพักของพลเอกเฉลิมชัยอดีตผู้บัญชาการกองพลฐานราบที่ 5 ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดปัตตานีลงวันที่ 30 กันยายน 2567 ผลการตรวจค้นไม่พบตัวผู้ต้องหาอยู่ภายในบ้านพักหลังดังกล่าว พลตำรวจโททิติบอกว่าเนื่องจากตำรวจนครบาลได้รับการประสานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งสำเนาหมายและตำหนิรูปพรรณของเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวข้องในคดีตากใบซึ่งเป็นคดีที่ใกล้จะขาดอายุความครบ 20 ปีวันที่ 15 ตุลาคม 2567 ซึ่งมีภูมิลำเนาตามบัตรประชาชนอยู่ในพื้นที่นครบาลจึงได้มีการจัดกำลังเข้าค้นตามบ้านพักของเป้าหมายทั้งหมด 3 จุดด้วยกัน